ไม่กล้าแล้วทุกคน โอ้ได้แค่ไม่กล้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกันที่เกม Hex กันอีกแล้วนะ รอบนี้ขอ bet ที่ 30 แล้วกัน รอบที่แล้วนะคะ เราซื้อฟรีไปที่ 1,500 บาทบวกไป10,000 กว่าบาท โอ้โห สวยงามมาก บวกไป 33 รอบนี้เราจะมาเล่นที่ bet 30 ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะ ยังไงรอบนี้ ไอ้ตุ๊กตาผีเนี่ย รอไอ้ตุ๊กตาผีอ่ะ รอบนี้ขอซื้อไปที่ 3,000 เลยจ้า ดูซิในการซื้อ 3,000 รอบนี้จะเป็นยังไง หมุนฟรี 7 รอบ ได้ free spin เพิ่ม 1 รอบนะคะ เฮ้ย วายมา เพิ่มวายให้เรานะคะ 580 ออกมา โอ้โห 270 บวกไป 39 มีประโยชน์ไหมรอบนี้ ตุ๊กตา ไม่ตุ๊กตาค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ซื้อที่ 3,000 บวกไปที่ 1,400 โอเคค่ะ ทุน 1,000 กว่าบาท อ่ะ เดี๋ยวแก้ตัวอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวขอหมุนไปก่อน เอ้ย scatter มา รอบนี้ขอมา เอาอีกแล้ว มันทำให้อยากก็จากไปนะคะ เปลี่ยนเป็นขาไก่ <laughs> เรียกอะไรนะขาไก่เหรอ โอ้โห scatter เข้าเองไม่ได้หรือ เอามาถึงก็ซื้อไปเลยค่ะที่ 3,000 แก้ตัวอีกรอบ เจ็บไม่จำย้ำที่เดิม ซื้อฟรี 3,000 ไปเลย รอบนี้ไม่น่าจะรอดแล้วมั้งนี่ Mega win โอ epic win บวกที่เท่าไหร่ 1,944 บาท ล็อกไว้ ขาดนิดเดียว ซื้อรอบสุดท้ายรอบนี้เราก็จะลงแล้วนะคะ แก้ตัว ที่แรกว่าจะซื้อแค่2รอบ เปลี่ยนใจเป็น3รอบแล้วกัน วายมาว่ะ บวกไปเท่าไหร่ บวกไป360ไม่กล้าแล้วทุกคน โอ้ได้แค่ไม่กล้าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอพอเพียงเท่านี้ในการซื้อฟรี3รอบก็ ขาดทุนทุก3รอบเลยนะคะ รอบแรกเท่าไหร่อ่ะ ขาดทุนอยู่ประมาณ1,000กว่าบาท รอบ2ขาดทุนอยู่ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ อยู่1,000กว่าบาทอ่ะ รอบนี้ก็700โอเค ก็ยังดีนะคะ ใครอยากเล่นเกมแฮกแบบนี้นะคะ อยู่ในค่าย Relax Gaming นะคะ กดลิงก์ที่ปักหมุดมา เล่นด้วยกันได้นะคะ รอบนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ